เราระดับรองแชมป์เอเชียแล้วเราก็น่าจะมีตัวผู้เล่นที่ดีแล้วมันมีลีกไหนในเอเชียที่เขาแบบมีลีกฟุตซอลหญิงที่ดีพอไหมแล้วเราก็แบบเอาเด็กๆของเราแบบไปฝังในลีกนั้นเลยไหม
ก็ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ละแต่ด้วยเรื่องงบประมาณ
อืม
<laughs> มันก็ต้องติดที่เรื่องงบประมาณก็ต้องอยู่ที่สโมสรของทางแต่ตัวของนักกีฬาว่าเขามีงบประมาณที่จะส่งเด็กไปไหมหรือแม้กระทั่งสมาคมฟุตบอลอะไรเงี้ยครับว่ามีงบประมาณที่จะส่งไปเล่นลีกตามลีกใหญ่ๆอย่างยุโรปหรือญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยไหม
อืม ฟุตซอลหญิงในฐานะที่เก็บประวัติก็เป็นเฮ้ยอันดับ5ของโลกนะรองแชมป์เอเชียนะไปฝังตามลีกต่างๆอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าก็ต้องทำการบ้านกัน
ใช่ใช่ครับก็ต้องช่วยช่วยกันนะครับทุกทั้งภาครัฐทางสโมสรด้วยอะไรด้วยต้องมาแบบช่วยกันนะครับ
อาจจะต้องเข้ามาคุยกันอย่างจริงจังมากขึ้นถูกไหมฮะอาจจะแบบสมาคมอาจจะเป็นแม่งานนิดนึงในการแบบคุยกันว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นวิธีที่ทำให้นักเตะมีความสามารถมากขึ้นนะ
ใช่ครับ